สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้เราอยู่กันในเกม Luna Origin นะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะ นั่นก็คือแนวทางการเล่นอาชีพ Gunner หรือ Musketeer นั่นเองสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับ อาชีพนี้นะครับจะเรียกว่า Musketeer นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟอินโดที่ผมเล่นนะครับมันคือ Gunner เอาเป็นว่ามันคืออาชีพเดียวกันนะครับสำหรับอาชีพ Gunner นะครับก็จะเป็นอาชีพที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั่นเองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาก่อน Sword Master หรือมาพร้อมกันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เพื่อการไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ไปหากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Luna Origin ที่จะเปิดจริง 11 ตุลาคมนี้ อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทกว่า 2 ล้านบาท ไม่มี refund แน่นอน ในวันเปิดจริง รอพี่จอนจัดโปรโมชั่นทุกแพ็คโคตรถูก คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน สนใจติดต่อได้ 3 ช่องทางที่เพจ LINE เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม status เบื้องต้นกับไอเทมเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ไปสำหรับการโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ skill ของ Gunner นะครับจะเป็นกายภาพนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าของค่อนข้างกากนะ ส่วน status หลักของ Gunner นะครับจะโดดเด่นมาที่ stamina นะครับรองลงมาก็คือ strength นั่นเอง ซึ่ง Gunner นะครับก็จะมีเลือดพอสมควรนะครับ ไม่ได้น้อยเกินไป ไม่ได้มากเกินไปนะครับ ค่า Max HP เบื้องต้นนะครับจะอยู่ที่ 5,862 นะครับ ส่วนค่า Max HP นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,100 นะครับ Attack อยู่ที่ 7,900 แล้วก็ damage กายภาพอยู่ที่ 7,400 นะครับ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นครับ ไอเทมผมจะเป็นระดับ B นะ ค่า damage มันเลยน้อยนะครับ ถ้าเป็นระดับ A มันก็จะแตะหมื่นกว่าหมดนะครับสำหรับค่า Defense นะครับอยู่ที่ 18,000 นะครับสำหรับค่า Critical Rate นะครับอยู่ที่ 5.90 นะครับ Attack Speed อยู่ที่ 1.20 นะครับ ก็ค่อนข้างช้าเลยนะครับ ถัดมาดูที่ไอเทมนะครับ ก็จริงอยู่ว่าผมมีไอเทมเกรด A นะครับ แต่ว่ามันออกไปทางประดับนะครับ แล้วก็เสื้อ ส่วนอาวุธเนี่ยเป็นเกรด B นะครับ ถ้าเป็นเกรด A damage มันจะเข้าประมาณ 11,000 12,000นะครับ เวลาตีบวก7บวก8นะ แต่ตอนที่ผมเล่น Gunner มันฟาร์มของเกรด A ไม่ค่อยออกนะครับ ก็ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในหน้า skill ของอาชีพ Gunner หรือ Musketeer เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอแบ่งหน้า skill ให้เพื่อนๆเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับ มาทางด้านซ้ายครับ6 skill ตรงนี้นะ นี่ที่เป็นลูกกระสุนนะครับ นี่ที่ผมวงไว้นะ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น skill เป้าเดี่ยวส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมีแยกออกมา skill เดียวนะครับ ก็คือ skill ระเบิดตรงกลางนะครับ แล้วก็แยกมาทางขวาครับ5 skill นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น skill หมู่นะครับ นี่ที่ผมวงไว้นะ ส่วนทางด้านขวานะครับ แนวตั้งนะครับ อันนี้จะเป็น skill ประเภท buff กับ debuff นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับผมจะเล่น skill สายเป้าเดี่ยวนะครับ ก็คือทางด้านซ้ายนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เพื่อนๆอัพไรเฟิลกันเลยครับ อัพไป 5 เลย ทีนี้มันก็จะปลดล็อกมา 4 สกิลนะครับ โดยมี Metal Shot นะครับ Chain Bullet Russian Roulette นะครับ แล้วก็ Sector Shot เนาะ ทาง Sector Shot เนี่ยมันจะเป็นสกิลหมู่นะครับฝั่งนี้ ซึ่งถามว่าแรงไหมแรงนะครับ โดยเฉพาะสกิล Desperado นะครับจะเป็น missile นะครับ คือแรงมากๆ แต่ว่าสายสกิลหมู่นะครับ cooldown มันนานเห็นปะ42วินาที อันนี้ 43 เห็นไหม อันนี้ 30 อันนี้ 50 นะครับ 45 คือต้องบอกว่า monster เกมเนี้ยมันเกิดค่อนข้างไวสมมติว่าเรายิง missile ไปเคลียร์สกิลหมู่เรียบร้อยใช่ไหมเสร็จแล้ว monster มันเกิดมาครับ จุดนี้เนี่ยถ้าเกิดสกิลเราหมดนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องตีธรรมดาเพื่อเคลียร์มันนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ผมเลยมองว่าสกิลหมู่นะครับเหมาะกับการปาร์ตี้ซะมากกว่านะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับ solo farm เท่าไหร่ อันนี้คือเหตุผลที่ผมจะแนะนำนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเลือกมาเล่นสายสกิลเป้าเดี่ยวนะครับ เพราะว่า cooldown มันน้อยเห็นไหมเนี่ย15 วิ 18 วิ 23 วินะครับ อันนี้ 20 วิเอง อันนี้ 27 วินะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับให้เรามาทางด้านซ้ายครับ ตามด้วยสกิล Metal Shot นะครับ อัพไป 7 เลยนะครับ และมันก็จะปลดล็อกนะครับ Musket นะครับก็อัพไป 7 เลย เสร็จแล้วครับก็มาอัพ Chain Bullet นะครับ อัพไป 7 เลยนะ เมื่อเราอัพ Chain Bullet ครบ 7 นะครับ ก็จะมีปลดล็อก 2 สกิลนะ นั่นคือ Boast นะครับ กับ Fusillade นะครับ ให้เราเลือกอัพ Fusillade ก่อนนะครับ อัพไปสัก 5 ก่อนนะอันนี้นะ เสร็จแล้วนะครับก็ให้อัพ Boast นะครับแค่ 5 ก่อน ทีนี้สกิลโจมตีของเรานะครับ ก็จะมีครบ 6 สกิลนะครับในการฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะ ทีนี้มาทางด้านซ้ายนะครับ ให้เราอัพ Target On ด้วยนะครับสำหรับ Passive Target On นะครับคำแปลมันค่อนข้างแปลกๆนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น Passive เกราะแตกนะครับ ถ้าเข้าใจผิดยังไงก็ขออภัยด้วย อันนี้อัพติดไปสักหนึ่งนะครับ ทีนี้ Point Skill นะครับ เราจะเหลืออยู่ 9 ใช่ไหมก็จะมีอยู่ 2 ทางเลือกหลักๆนะครับหนึ่งเลยคือมาอัพ Boast ให้เต็ม 10 นะครับ แล้วก็อัพ Passive Def Eye ไป1นะครับ ก็คือเพิ่มแม่นยำ 5%เบื้องต้นนะครับ หรือจะเอา 9 Skill Point นะครับ อัพ Passive Benison นะครับ ก็คือเด้งเลือดเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ส่วนตัวนะครับผมจะมาลง Passive Benison นะครับให้หมดเลยนะครับ ส่วนสกิล buff นะครับเขาจะไม่ค่อยเล่นกันนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ อย่าง buff Resource นะครับเพิ่ม Max HP 10%นานแค่ 3 วินะครับ ถือว่าน้อยมากนะ ต่อให้อัพไป 7อ่ะผมคิดว่ามันก็น่าจะเพิ่มเต็มที่แค่ 10 กว่าวินะครับ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ และแถม cooldown ต้อง 42 วินะครับ อย่าง buff Barrage นะครับก็คือป้องกันสถานะผิดปกตินะครับจากศัตรูนาน 3 วินะครับ อันนี้ผมมองว่ามันก็ยังพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าเอาไว้เล่นกับคนซะมากกว่า ส่วนตัวคิดว่าน่าจะไปเล่นประมาณสัก 50 บวกหรือ 60 บวกนะครับค่อยอัพนะ อย่างสกิล debuff อย่าง Obsidian นะครับ มันก็จะทำการใบ้3วิสกิลนี้คือไม่มี damage นะครับ ส่วน Blackout นะครับก็คือ stun 3วินะครับ แล้วก็ต้องอัพ Obedience ก่อนด้วยนะครับ ซึ่งผมมองว่าสกิล buff กับ debuff เนี่ยในการอัพ point เนี่ยยังไม่คุ้มในช่วงแรกเลยนะครับ ถ้าเราอยาก solo farm ง่ายๆนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นสายสกิลเป้าเดียวก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็มาลง passive ให้เด้งเลือดนะครับ ประมาณนี้ ถัดมาที่ Mastery นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ Mastery แรกนะครับให้เอา Max HP ก่อนเลยครับ ตอนนี้เลือด6,000 ใช่ไหมอ่ะอัพไป ตอนนี้ได้ 7,800 นะครับก็ถือว่าฟาร์มได้ค่อนข้างง่ายแล้วถ้าเกิดเลือดเราเยอะนะครับ mastery ที่ 2 ที่ผมแนะนำให้เอานะครับเอาเป็น Critical Rate ไปเลยนะครับสาเหตุที่ให้เลือก Critical Rate นะครับเพราะว่าเป็นค่า status ที่ดันยากนะครับบางคนอาจจะเลือกเป็น damage กายภาพนะครับตรงนี้ไปดันจากอาวุธมันง่ายกว่านะเอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองทำการ solo farm ให้ดูนะครับใน quest หนักเลยแล้วกันลองดูนะ ตอนนี้ผมกำลังฟาร์มเห็ดอยู่นะครับ นี่ถือว่าของยังกากด้วยนะ skill ของ Gunner นะครับก็ค่อนข้างมี damage ที่แรงมากๆนะครับ ฟาร์มสบายไหม ผมว่าฟาร์มสบายนะครับ ยังไงก็ปั๊มยาทันนะ เนี่ยปั๊มทันอยู่นะครับอันนี้เห็ดตีแรงมากนะ ต้องบอกก่อนว่าของที่ผมใส่อยู่นะครับค่อนข้างที่จะ กากมากๆเลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ skill หมู่นะครับเห็นไหม monster มันเกิดไวมากครับพอ monster มันออกชุดที่2เนี่ย เราจะฟาร์มไม่ทันนะครับฉะนั้นการ solo farm นะครับใช้พวก skill เดี่ยวนะครับเคลียร์ทีละตัวดีกว่านะครับสำหรับคำแนะนำของผมเนาะส่วนช่วงกลางเกมหรือว่าช่วงปลายเกมเนี่ยเพื่อนๆเริ่มมี item ใช่ป่ะก็อาจจะใช้ skill หมู่มาผสมได้นะครับเพราะว่าเราเริ่มตีธรรมดาแรงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ item เกรด B นะครับ damage มันก็ไม่ค่อยเข้าหมื่นเท่าไหร่นะ แต่ skill นี้ไหวอยู่นะครับตีทีตัวนะครับ ก็ยังถือว่าฟาร์มสบายนะครับถ้าเป็น skill เดี่ยวนะเพื่อนลองสังเกต cooldown skill ของอาชีพ Gunner นะครับมันก็จะนานกว่าของ Archer นิดนึงนะครับเห็นไหมสุดท้ายมันก็วนไม่ทันครับ เป็นทุกอาชีพนะเรื่อง skill นะครับไม่สามารถวนทันได้ในเกมนี้นะครับเนี่ยมันจะต้องรอ cooldown มาใช่ไหมเราก็ต้องตีธรรมดาอยู่ดีนะครับในการฟาร์มนะ เนี่ย monster เกิดเลยเห็นไหม ตีปุ๊บแม่งเกิดแล้วเห็นไหม การฟาร์มของ Gunner ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าฟาร์มสบายนะเพราะว่า เลือดค่อนข้างเยอะนะครับสิ่งสำคัญในเกม Luna Origin นะครับที่ผมจะให้คำนึงเป็นอันดับแรกเลยคือค่า HP หรือว่าเลือดนั่นเองนะครับถ้าเลือดน้อย1เลยคือปั๊มยาไม่คุ้มนะครับและอาจจะปั๊มยาไม่ทันเพราะว่า monster บางประเภทครับตบเราทีเดียวอาจจะเกินครึ่งหลอดได้นะครับหรืออาจจะวูบไปทีเดียวก็มีเหมือนกันนะครับในช่วงประมาณเนี่ยใกล้ๆ50นะครับ monster มันจะเริ่มโหดแล้วถ้าสายเติมหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะลดปัญหาตรงนั้นไปได้นะครับเพราะว่าจะทำของได้เร็วกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นสายฟรีค่อยๆเล่นนะครับการทำของแต่ละอย่างหรือว่าการ craft นะครับก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับต้องใช้ความอดทนบางคนดวงดีก็ drop เกรด A ได้ไวนะครับบางคนดวงซวยนะครับอาจจะได้เกรด B เหมือนผมก็ได้เพราะว่าในนี้ผมเล่นหลายตัวนะสำหรับแนวทางการเล่นอาชีพนะครับ Gunner ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆหากใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า